พี่น้องนี่เช้าขึ้นมาโอ้วันนี้ อากาศดี เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวโพดที่ปลูกไว้เนาะ พี่น้อง ข้าวโพดที่ฉัน เอาลงปลูกเมื่อวานนี้ที่ฉันเพาะไว้เนาะให้ต้นกล้าเขาใหญ่ ฉันก็เอาลงมาปลูก ฉันก็กลัวอย่างเดียวนั่นแหละตัวทากจิเจาะนะ ปลูกหลายอยู่ ข้าวโพด จะมี ฟักสีแดงนะคะ กับฟัก อะไรข้าวโพดเม็ดรวมนะจ๊ะ สีแดงกับสีขาว ถ้าใครดูคลิปก็เคย ก็น่าจะเห็นแล้วแหละฉันให้ดูอยู่ ฉันปลูกหลายอยู่ ปีที่แล้วก็ได้กินหลายอยู่แต่ว่าปีนี้ไม่รู้เด้อ ว่าจะยังไงเนาะพี่น้อง ปลูกมาถึงนี่ ไอเม็ด สี เขียวๆนี่ไม่ไม่ใช่ปุ๋ยเลยจ้ะเป็นเอ เม็ดโรยกันทาก จักมันจีได้ผลหรือบ่ได้ผลนี้ดูดูดู เห็นไหมจ้ะตัวทากเนี่ย นี่ตัวทาก ตัวน้อยๆเนี่ย หนาโมโหจริงๆเด็กตัว ตัวอันนี้ ขนาดมันยังบ่กลัวเนาะพี่น้อง ดูมุมนี่ ฉันปลูก รอติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องว่า จะได้กินไหม นี่จ้าข้าวโพดพันธุ์ที่ฉันปลูกจะมีพันธุ์อยู่เยอรมันนะจ๊ะพันธุ์เยอรมันก็จะเป็น ข้าวโพดหวานนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า <laughs> ต่ออีกนิดอันนี้ยังไม่ได้ลงนะจ๊ะ มีเวลาค่อยเอา ลงดิน